2566 โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในการประชุมนะครับ ซึ่งการประชุมครั้งนี้จะเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายของรัฐบาลปัจจุบันนะครับ ก็จะมีเรื่องชี้แจง ที่เกี่ยวข้องก็คงมี2เรื่องนะครับเรื่องแรก ก็คือเรื่องขอขอบคุณ นะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมปลัดกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการเหล่าทัพ และกำลังพลทุกนายนะครับที่ได้ช่วยการปฏิบัติภารกิจ ขับเคลื่อนการดำเนินการของกระทรวงกลาโหมในช่วงที่ผ่านมานะครับตั้งแต่การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ตลอดจนการสนับสนุนรัฐบาลในการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบสาธารณภัยในการแก้ไขปัญหาตลอดช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับส่วนเรื่องที่2ก็เป็นเรื่อง สั่งการให้กำกับดูแลเอาใจใส่กำลังพลนะครับ ให้หัวหน้าหน่วยงานหน่วยขึ้นตรงกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการเหล่าทัพ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นกำกับดูแลเอาใจใส่กำลังพล ทั้งในเรื่องของการปฏิบัติงาน สภาพความเป็นอยู่ตลอดจน การพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตรวมถึงการจัดสวัสดิการต่างๆตามความเหมาะสมเพื่อเป็นการสร้างขวัญ และกำลังใจให้กับกำลังพลและครอบครัว ให้มีความมั่นคงอยู่ในสังคมอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี นะครับสำหรับทหารกองประจำการนะครับที่จะปลด ประจำการออกไปใช้ชีวิตในสังคม ก็ให้ดำเนินการฝึกอาชีพพัฒนาทักษะฝีมือให้มีความรู้ความสามารถความถนัด สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน อันจะช่วยให้ทหารกองประจำการได้มีความรู้ประกอบวิชาชีพสามารถนำไปเป็นแนวทางในการสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวหลังปลดประจำการไปแล้ว นะครับแล้วก็ในห่วงท้ายสุดเนี่ยก็ได้มีการขอบคุณ สมาชิกสภากลาโหมทุกท่านนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนในการทำงานด้วยดีตลอดห่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ โดยไม่เคยทอดทิ้งกันนะครับ นี้นะครับวันนี้ มีผู้สงสัยส่วน